วันนี้ก็นะมีคนมาหา
ใครมาหา
เลยมาหา พี่น้องนะเป็นบ่าวแล้ว เป็นบ่าวแล้ว เออ ใครมาหา
น้องคอปเตอร์
ผู้ใดเป็นน้อง ผู้ใดเป็นอ้ายครับผม
กูเป็นพี่
เอา อันนี้เป็นน้องเหรอ
อันนี้เป็นลูก อันนี้เป็นแม่
โอ้ย
พ่อกับแม่เหรอ พี่น้องเอ้ย เป็นบ่าวมาทั้งสองนะครับผม บ่ได้พ้อกันโดน เป็นบ่าวทั้งสองแล้ว บ๊ายบายหน่อยเร็ว สวัสดีนะครับ นี่ ใส่กันเฮี้ยงกันไหมกันน่ะ เออ มาไผสูง
อ๋อ ตัวสำคัญ
ไผสูงกว่ากัน ถอดหมวกกันน่ะ คือคอปเตอร์ ผู้ใหญ่กว่าอยู่ ซี่แกนก็สูงค่ะ อยู่พี่น้องตรงนั้น คิดถึงกันไหม ทักหากันตลอดมา
ทัก อันนี้โทรมาอยู่
โทรหาทักหากันตลอดพี่น้องเอ้ย
ทักหาอยู่แต่มันบ่ค่อย
วันนี้เรามารับเชิญอะไรนะวันนี้
รับเชิญหมอลำอลังการโชว์
ที่ นะคะ ร้อยเอ็ดนะครับผม จังใดก็มาเด้อครับพี่น้อง เอาให้เพิ่นถ่ายรูปก่อน นี่ โอเคครับ ฝากด้วยนะครับ